สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทย มีป่นปลาแหละ คุณตาวิถีไทยสิเผาหมากลิ้นไม้ท่านผู้ชมเอ้ย มาเผาหมากลิ้นไม้นำกันเนาะมื้อนี้เนาะ หมากลิ้นไม้กินกับแจ่วป่นปลาเนาะท่านผู้ชม แซ่บๆ มื้อนี้ หมากลิ้นไม้อ่อนๆ นะ <coughs> โอ้ คุณตาวิถีไทยมื้อนี้ได้หมากลิ้นไม้อ่อนๆ มาเผาหมากลิ้นไม้มื้อนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเผาหมากลิ้นไม้กินแซ่บๆ นะ คุณตาวิถีไทยนี่ ป่นปลาดุก เป็นปลาดุกแห้งท่านผู้ชม ป่นปลาดุกแห้ง วันนี้เราสิเผาหมากลิ้นไม้ บ้านนอกบ้านนาเฮานี่ มันต้องมีหมากลิ้นไม้กินได้ หมากลิ้นไม้ก็เผานะ แซ่บๆ บิดหูบ่ออก ว่าง่ายๆ ไป หมากลิ้นไม้ก็หมากลิ้นไม้อยู่ในกก อยู่ในกก แม่นเอาท่านผู้ชม ภาษาภาคกลางเพิ่นว่าลิ้นฟ้าเด้ <laughs> ภาคกลางเพิ่นว่าลิ้นฟ้า ภาษาบ้านเฮาเขาเรียกว่าลิ้นไม้ ลิ้นไม้ <laughs> มาเผาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เผาก็เผาแก๊สเฮานี่แหละ จริงๆ ต้องเป็นเตาเผาถ่านนะ เผาถ่านจั่งสิแซ่บ หอม หอมถ่านว่าเถาะไป อันนี้เฮามาเผาลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทย เผาแก๊สก็ได้เพิ่นว่า เผาถ่านก็ได้คือกันเพิ่นว่า แซ่บๆ คือกัน วิธีการเผาเด้ เผาแบบใดคุณตาวิถีไทย เผานี่คือเผาให้มันไหม้เนาะ ให้มันไหม้ เปลือกมัน ให้เปลือกมันไหม้ ว่าง่ายๆ ไป ให้เปลือกมันไหม้ ไหม้จนไหม้คักพู้นแหละ <coughs> เผาจนไหม้จนบ่มีฮอดบ่อนเขียวไป ว่าง่ายๆ เผาจนบ่มีบ่อนเขียว <laughs> เอาเผาเบิ่งดู เผาให้เบิ่งดู คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เผาหมากลิ้นไม้เพิ่นว่า เอาจนบ่มีบ่อนเขียว เผา เผา นี่ๆๆ เผาลงไป เผาบ่อนใดที่มันยังเขียวอยู่ก็เผาไปเรื่อยๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ เผาไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิบ่มีบ่อนเขียวไป เผาไปเรื่อยๆ เห็นบ่นี่ <coughs> เผาไปเรื่อยๆ เผาไปเรื่อยๆ จนกว่าสิบ่มีบ่อนเขียว จนมีแต่บ่อนดำๆ นั่นแหละไป แล้วก็ไปล้างน้ำบาดนี้ อันนี้คือวิธีการเผาหมากลิ้นไม้ สมบูรณ์แบบ ว่าง่ายๆ ไป สมบูรณ์แบบ แซ่บๆ พ่อแม่พาเผาหมากลิ้นไม้ กินกับแจ่วกบ กินกับแจ่วปลา มื้อนี้ป่นปลาแห้ง มื้อนี้ป่นปลาดุกแห้ง ปิ้งปลาดุกย่าง ว่าง่ายๆ ไป ย่างมาแล้วก็เผา ย่างมาแล้วก็มาลอกเอาอันนั้นมันออก มาเอาหนังไอ้กระดูกมันออก ว่าง่ายๆ ไป เอากระดูกมันออก ตัวนี้สิได้การแล้ว ตัวนี้สิได้การแล้วท่านผู้ชม ก็เผาไปเรื่อยๆ นะ เผาไปเรื่อยๆ จนมันไหม้พุ้นละ ไหม้หลายๆ พุ้นละ เผาไปเรื่อยๆ มันยังบ่ไหม้ เฮาก็เผา บ่อนลบมาเผาอีกนะ เผาไปเรื่อยๆ นี่ๆ เอาใดจังพอคุณตาวิถีไทย ผมว่าจนเปลือกมันไหม้ดำพุ้นแหละท่านผู้ชมเอ้ย เปลือกมันไหม้ดำพุ้นแหละ จังสิพอนะ นี่คือการเผาหมากลิ้นไม้ ถ้าพูดถึงว่าเป็นถ่านก็ทิ่มใส่จนมันดำ เราจะเอาออกมานะ จะเอาออกมา พลิกไปเรื่อยๆ พลิกไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิสุก นี่ได้แล้ว นี่ข้างนี่ได้แล้วท่านผู้ชม เฮาก็เลื่อนขึ้นเรื่อยๆ นะ เลื่อนขึ้นเรื่อยๆ เลื่อนขึ้นเรื่อยๆ มันสุก มันบ่สุกก็ล้นลงมา ลบลงมาเผาให้มันสุก เอาจนมันสุกพู้นละท่านผู้ชมเอ้ย นี่เห็นบ่ เฮาก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ นะ เลื่อนขึ้นไป คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เผาหมากลิ้นไม้ กินกับป่นปลาดุกเนาะ ทางพุ้นละ ทางเฮาว่าป่น ถ้าแห้ง ถ้าใส่น้ำละเขาเรียกว่าแจ่วนะ แจ่ว เรียกว่าแจ่ว มื้อนี้บ่ได้สาธิต บ่ได้รีวิวเรื่องแจ่วปลานะ บ่ได้รีวิวเรื่องป่น แต่รีวิวเรื่องเผาหมากลิ้นไม้มื้อนี้ รายการคุณตา โอ้ย ไทย โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ท่านผู้ชม ฮ้อน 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 เขาละเฮ็ดกับข้าว เพิ่นละมารีวิวปิ้งหมากลิ้นไม้ เพิ่นว่า คุณตาวิถีไทยเอ้ย เพิ่นว่า <laughs> เผาไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชม จนกว่ามันสิไหม้ ไหม้ ไหม้ ไหม้พุ้นแหละเนาะ ตัวนี้สิได้แล้วนี่ท่านผู้ชม เผาไปเรื่อยๆ นะ เผาไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิดำเบิดพุ้นแหละ เบิดหน่วยพุ้นแหละ เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นว่าง่ายๆไป เลื่อนขึ้น เอากระทึบไปเรื่อยๆ เราต้องใส่ไม้ปิ้งนะบัดนี้ท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ได้คีบนะ มันฮ้อน มันฮ้อนเราต้องใส่ไม้เล็กคีบ มันสิฮ้อนมือเฮาอันเถาะไป ใกล้แล้วเนี่ย เพราะมันสิฮ้อนมือเฮาเด้
ใครทำอะไรเนี่ย
ไอ้ดาวไอ้ดาว
ทำอะไร
ไม่รู้หมกอะไรของมัน หมกเครื่องในไก่หรือไม่รู้
แล้วกล่องเข้าไปไหนเนี่ยใส่ไข่
ใส่ข้างนอก
นั่น
เดี๋ยวเอากล่องใหม่มา มื้อนี้บ่ได้รีวิวแจ่วมื้อนี้ แต่รีวิวปิ้งมักลิ้นไม้เนาะโอ้นี่นี่นี่เห็นบ่ ยูทูบเบอร์เพิ่นมาเฮ็ด สาธิตวิธีการปิ้ง ปาทิโท นั่นนั่นนั่น ปาทิโทนี่นี่นี่ต้องใส่ไม้เหล็กปิ้งนะท่านผู้ชมมันจังบ่พลิกซ้ายพลิกขวาเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมื้อนี้วิธีการ ปิ้งมักลิ้นไม้อยู่ในเตาแก๊สนะวิธีการคือใส่ไม้เหล็กปิ้ง มันสิหอมใส่ไม้เหล็กปิ้งแซ่บๆหวานๆบ่ขมนะขมก็ขมเล็กน้อยนะ ขมเพียงเล็กน้อย เห็นบ่แล้วก็พริก เห็นบ่คุณตาวิถีไทยก็ยังเฮ็ดบ่เป็นนะต้องมีคนมา สาธิตวิธีการปีกมักลิ้นฟ้านั่นโอ้สุกเสมอกันเลยท่านผู้ชมเอ้ย แล้วมันก็มีจังหวะที่ไฟขึ้นมาพร้อมเนาะมันบ่ชิดมันบ่ชิด มันบ่ชิด บาดนี้สิเอาสุกเฮาได้แม่นบ่ท่านผู้ชมบาดนี้ สุกจนฮอดหัวมันพุ่นก็ได้บาดนี้ ปาทิโท
พี่เขียวพ่อแกะเปลืองแก๊สไตห่า
มันบ่สุกจักเทื่อ มันบ่สุกจักเทื่อ ปาโท ข้างนี้ก็สิได้การแล้วนี่นี่ท่านผู้ชมเอ้ย เอาจนดำพุ่นละ ดำไหม้ เปลือกมันวอนเถาะไป เอาจน ไปล้างนี่ขาวจั๊วะเลยแหละ ลิ้นฟ้าภาษาไทย ภาษาอีสานเพกา
เพกา
ภาษาบ้านเฮาเขาเรียกว่าหมักลิ้นไม้ หมักลิ้นไม้ปิ้งอีกก็ได้นะแม่ ปิ้งอีก ลิ้นฟ้าหรือลิ้นไม้ ที่โท รายการท่านผู้ชมเอ๋ย วิธีการ ปิ้งหมักลิ้นฟ้าหรือลิ้นไม้เห็นบอกมันต้องไหม้แบบนี้แหละมันจังแม่นนี่มันจังแม่นจังถึกของมันเลยนี่ ป้าที่โท มันสีหอมหอมไผ่ใหม่อันนี้แหละวันต่อไป ปิ้งคักๆจนไหม้คักๆพุ่นละสุกว่าง่ายๆไป สุกพร้อม โอเคมาเฮามาเบิ่งวิธีการ ล้างท่านผู้ชมตามไปตามไป
เอาจานมาใบ
เอาจานมาใบนึงเอาจานมาใบนึงเดี๋ยวเฮาสิตามไป วิธีการขูดเนาะท่านผู้ชมเนาะ วิธีการขูดเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งวิธีการขูด นี่ วิธีการขูดเอาเกล็ดมันออกนะ ใส่มีดหรือใส่บ่วงก็ได้นะ
เรียกเนี่ยเจ๊แป๋ว
คุณมาซื้อต้นไม้หรือเปล่า
มันดูต้นไม้ เนี่ยพ่อขูดแบบเนี้ย พ่อ ให้ พ่อเนี่ยขูดให้มันหายดำเนี่ย
ไป โอเคโอเคโอเค
พอแล้วเอาไปล้างน้ำ
โอเคโอเคโอเค
พอล้างน้ำปุ๊บมันจะขาวสวยเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ขูดที่มันไหม้เนี่ยมัน
เดี๋ยวมาจัดการ
ข้างๆด้วยเด้อ
ได้ เดี๋ยวยูทูบเบอร์เพิ่นสาธิตให้วิธีขูดละเดี๋ยวเขาสิมาเอาไอ้นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ สิมาเอาลักสิมาเอาลัก เดี๋ยวเขาก็สิไปขูดได้บัดนี้ท่านผู้ชมไหม เขาสิไปขูดได้ มาตามคุณตาวิธีไทยมาท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเอาขออนุญาตใส่กล้องก่อนเนาะ ใส่กล้องก่อน นี่ ปึ๊บ ขูดท่านผู้ชมไหมมาขูดมาขูด ตรงหองใส่ใบตองจับเจือแม่เนาะท่านผู้ชมเป็นตะกินแน่ นี่เขาเสียไปล้างน้ำอยู่ดอกหวะพูดถึงว่า นะ ขูด ขูดมันขาวๆนะ ออกจนเบิดพุ่นละแล้วจึงไปล้างน้ำ เนาะ มันจะไปล้างน้ำท่านผู้ชม แซ่บหมากลิ้นไหม้ ฮึบ เอาอีกตัวนึง เดี๋ยวเราสิไป อันนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่สิไปล้างให้บัดนี้สิไปล้างให้ มาตามคุณตาวิถีไทยมา นี่ มาล้างซะก่อนท่านผู้ชม แซ่บๆนะบัดนี้ มักลิ้นไหม้ ลิ้นไหม้แซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเห็นว่าบ่ได้รีวิว ไอ้เห็ดกับข้าวแต่ว่ารีวิวเห็ดมักลิ้นไม้เห็นว่า <laughs> ขั้นตอนเห็ดมักลิ้นไม้แซ่บๆล้าง มาต่อท่านผู้ชม มาล้างมักลิ้นไม้บ้านนี้ขูดแล้วก็มาล้างนะ วิดีโอมันดับไปเมื่อกี้นี้จักสีโฮดใครละ
พ่อเอาถูกลูกนะพ่อ
นี่ มาล้างมาล้างเอ้าล้างมักลิ้นไม้นี่คือใช้เวลาเหิงแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เหิงได้ท่านผู้ชมเอ้ยคำล้างเอาดำๆออกเนาะ เห็นบ่ ล้างเอาดำๆออกลูบๆพ่อแม่เฮาสมัยตะกี้เอามือลูบออกลูบออกมันก็ออกแล้วเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทย นี่เอามือลูดก็ออกแล้วล่ะเพิ่นว่า นี่แบบนี้ง่ายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ พูดง่ายๆ เอา แบบนี้สิได้เอาไปซอยได้ท่านผู้ชมได้แบบนี้ สิได้เอาไปซอยได้ นี่ แซ่บๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีคุณว่า อร่อยได้ท่านผู้ชมไหม มาเบิ่งวิธีการซอยมันบ่ได้ยากท่านผู้ชมเอ้ยซอยมัก ลิ้นไม้มักลิ้นฟ้าอันนี้นะ เอามีดซอยเลยนี่ อันหัวมันนี่เฮาบ่เอาเฮาก็ตัดทิ่มนะตัดทิ่มหัวมันนี่ ซอยทีละ3หน่วยเลย เนาะท่านผู้ชม ซอยทีละ3ตัดออกมันบ่อยากไหม้ปานใดอันหัวมันนี่ นะ หัวมันสิบ่อยากไหม้ปานใด นี่ ท่านผู้ชมแซ่บๆมักลิ้นไหม้เนาะ เนี่ย รีวิวอยู่เอาอะไร
60ใช่ไหมแผง
60จัดไป
แล้วบอก
แล้วแหละยกไปเลย เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แซ่บๆมักลิ้นไม้เนาะป้าเอา ป้าทิโทนี่มากินมักลิ้นไม้กับป่นปลาดุกท่านผู้ชม ป่นแห้งเนาะท่านผู้ชมเนาะ